สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้อยากทานอาหารแซ่บๆนะคะเพื่อนๆดิฉันมีปลาหมึกนะคะ กุ้งนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่เอาไปต้มก่อนนะคะใส่เกลือนะคะแล้วก็มาล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้หน่อไม้มีกลิ่นนะคะ และดิฉันก็จะพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกที่ดิฉันผัดไว้นะคะ มีพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดใบโหระพานะคะ อันนี้ดิฉันก็จะผัดไว้นะคะ เป็น homemade นะคะ เวลาเราผัดเผ็ดในบ้าน จะทำให้ไม่เหม็นในบ้านนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอยซอส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็มีน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ ในส่วนของปลาหมึกนะคะ ต้องเอาไปล้างน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะคะ แช่ไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างอีกหลาย ๆ น้ำนะคะ เพราะว่าปลาหมึกนี้เป็นปลาหมึกที่อยู่ใน frozen นะคะ เราต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาหมึกเรามีกลิ่นนะคะ แล้วค่อยเอาปลาหมึกส่วนนี้ไปลวกนะคะ ลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ วิธีการทำนะคะ ดิฉันจะเอาหมูสับกุ้งแล้วก็ปลาหมึก ไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ ใส่หน่อไม้นะคะแล้วจะใส่พริกหลังสุดเลยนะคะ จะทำให้บ้านเราไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เพราะว่าที่เมืองนอกนี่ไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่าง ไม่ค่อยได้เปิดประตูนะคะ บางทีอากาศเย็นๆจะทำให้บ้านเรามีกลิ่นนะคะ ถ้าเราผัดพริกกลิ่นแรงๆนะคะ ก็ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ เป็นเทคนิคเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องลวกปลาหมึกก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกปลาหมึกแค่พอเด้งๆนะคะ เทน้ำทิ้งเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ เอาส่วนของหมูนะคะ เอาไปรวนก่อนค่ะ คั่วหมูสับสัก 60%นะคะ ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ ผัดค่ะ ปลาหมึกนะคะ หน่อไม้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงเลยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซอยซอสค่ะ ผงปรุงรสนะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ พริกเผานะคะ ชิมดูนะคะ อร่อยแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ จะใส่พริกตัวนี้เลยนะคะ พริกอเนกประสงค์ของดิฉันนะคะ ใส่ไป1ช้อนค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกสดนะคะคลุกเคล้าเลยค่ะ ถ้าเราผัดแบบนี้นะคะ บ้านเราจะไม่เหม็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเผ็ดกุ้งปลาหมึกหมูสับนะคะ ใส่หน่อไม้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆ มาจัดใส่จานเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ ดูดีมากเลยค่ะ ดิฉันจะทานกับไข่เจียวนะคะ มื้อกลางวันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ชิมหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เผ็ดกำลังดีนะคะเพื่อนๆ ไปทานกับไข่เจียวนะคะ อาหารมื้อเที่ยงค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ